ตอนนี้เขามีผงหมามุย
ต้องต้องยองไปเลย
เจอกูเฟิร์สมาค่ะ จนเขียวลั่นเวทเอ้า
อีหยังกัดหำมึง
มันถึงหวยขั้นว่ะเฮียขั้นเหมือนเลยเหมือนพ่วง
บ่
เห็นนี่บ่ เก่งไหน เก่งไหนของเฟิร์สมาฐานมื้อนี้มันสิมีฉากต้องเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนเสื้อผ้ามันก็เลยเอานี่มาแต่ว่ามันเสือกเอากางเกงในไป ตอนนี้เขามีผงหมามุยผงคั้นแหละไปซื้อมาแล้ว
ของคันน่ะนี่ไง วางเลยเอาพูดสวย
จัดเรื่อย
มึงทีมงานมันบ่เป็น
ครับจัดเรื่อยหลายเทียแล้ว
ทีมงานเขายังสนับสนุนจัดสิครับ รออะไรอ่ะ
ของมันที่เรียนบ่ของเฟิร์นมา
ดมมึงก่อนดมมึงก่อน ไอ้ ดมมึงก่อน
เอาก็ใส่หลายดอก
ไอ้นั่นบ่
ใส่หน่อยนะ มันต้องยองสิเลย
บ่
แน่นเออมาอยู่ เดี๋ยวต้องให้ซาเล้งเลย
ปัง ปังมึงลงของคนจัน
โจทย์เก่าโจทย์เก่า
เหมือนจิ เอออันนั้นเหมือนจิ
งานก็ต้องทำก็ต้องสวยไปด้วย
ต้องสวยไปด้วยแล้วต้องแต่งอยู่ตลอด ต้องกองมอง
มอง
นั่นนี่นั่นอยู่ในมันกำลังจะเตือน
ลงการเปลี่ยนชุด
มากินให้เรา
เอ๊ะแต่หูติ
เห็นเอาใส่อยู่เนาะ
บอก
เห็นน้องใส่เอาหนึ่งเปลี่ยนแล้ว
เราเราบอกบ่เห็นบักเฟิร์น บักเฟิร์นบ่เห็นบ่
บอกเฟิร์นบ่เห็นดอก
เดี๋ยวมัน
ตามผมนี่ไง
สามันเชียน
โอ้ยใช่
ไม่ใช่มุมนี้ มันแบบมันเห็นมุม มุมนี้
แฟน แฟนหัว
ดูไว้หรอ
ขันอยู่คนเดียวมันเหงา คือบ่ไปอยู่บกสพุ่นคนมันจังหลาย
มันไม่รู้ได้ว่าบักซี่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ลูกน้องมัน
เอาเอาไปมือมือมือนึงท้ายเด้อ
อีหยังกัดหำมึง อีหยังกัดหำมึง
เกาให้มันได้ยาย
ขั้นขั้นงงมันนี่ไม่รู้ไอ้ผมเซฟบอกหอยขั้นมาต้องหันไปถ่ายคลิปย้วนน้องนะ
หอยขั้นกัด
ผมเซฟหอยขั้นว่ะ เฮีย
หอยขั้นกัดใครอ่ะ
นี่คอยคอยท่วงยั่วนะตอนนั้นนะ
ขั้นมองใดด้วยเนี่ย
ขั้นเหมือนเลยเหมือนฟ่วงเหมือนฟ่วง
บ่ มันขั้นแบบไหน ขั้นแบบไหน
ขั้นโตอยู่เหมือนโตเลยตอน
อาบน้ำสิ
กลับไว้เถอะเพิ่นซุ้มนี่มันถ่ายถ่ายคำคมอยู่ดิ
ครับตอนนี้ละ
โอ้ซุ้มนี่มันถ่ายคำคมอยู่
หอยขั้นกัดหอยหอยขั้นโต
โอ้
ไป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 
โอ้ยเฝ้าเนาะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อนอย่าเป่า
อุ้ยเชี่ยอีหยัง บักหอยขั้นกัดกู
ก็ติไปกัดยัง
เอ้ยใบใบยังไง
ย่างโตบ่รู้
หอยจูบ มึงเอาบักตำแย่ใส่ส่งเขาสิว่าอีจังไรไง ก็จะมาจังไรสักแท้ เอาบักตำแย่ใส่ส่งเขา
มาแม่มาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะมาจังไรใส่หัวจูบ
ยังกูยาย
เขาบักตำแย่ใส่ส่งมึงเอาบัดนี้มึงก็ขั้นตัว
ไปส่งอีหยัง
ใส่ส่งไงอ่ะ
ฮะ มันเอา บักตำแง่ใส่ส่งง่ายข่อย
เออ
ไม่หนีก็ดู
แขนมันเห็น
อีเลีย
แขนเห็ด
เอาจริงจังจริงจังสาระ
เอากูสิไปเขาถึงกางเกงในมึงในยังไดกับอีแขนตัว
เอามือกางเกงในไปใส่
เอาไว้ดากรถนะ
เออคุณนางใส่
นั่งนา
บักเซฟถามบักเซฟมึง
อืม
ข่อยบ่เกี่ยวไอ้ ข่อยบ่รู้เรื่องเลยไปนั่งเล่นโทรศัพท์ ครับ
เดี๋ยว
จัดเลยหลายเดือนแล้วเออใส่หน่อยนะใส่หลายมันต้องยองสิเลย
ไอ้จิ
ไอออน
เออเอาบักลาไอ้จิ เฮ็ดอีหยัง
บ่เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดหยัง
ไปรีเบิ่ง
ของไผเฮ็ดแต่ที่ผู้เดียวล่ะที่เคยแกล้งตัว
ย้อน
เออ
มัน
กูเก่าล่ะ
มันเป็นแนวเล่นบ่กูถามนี่ แม่งกูแนวข่อยคันแม่นติ
บ่ยากบ่ยาก บรรลุนมึงแก่ที่มัน
แก่ที่จังได
บรรลุนมันแจกกางเกงในไว้มึงเอาบักตำแย่มายองใส่ของมันคือกันมันก็ที่ขั้นของมันตรวจตรวจคือกันกับมึงล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเฮ็ดไปช่วยดีว่าเสื้อพี่
อย่าแค้นเนาะ
ต้องมีอ่ะ มึงไว้เอาตอนนี้เศร้าก่อนเศร้าไทยเศร้าไทย
มันตดไปเลยเราเขาต้องกลับบ้านตอนนี้เราไปอาบน้ำ
คือรถ
มันนั่นมีวิธีล้างอยู่แบบว่าเขาเอาน้ำเกลือล้างมันก็เข้ากันเลย
เออ
เออ
เออข่อยสิไปล้างเฮียนมีอยู่น้ำเกลือ
เออเอาน้ำเกลือล้าง
แต่ว่าฟ้าวขึ้นรถก็ตอนเนี่ย โอ้ยว่ะ นี่จะแตกอย่าง โอ้ยงามเลย